พอแล้ว สองเวลาก็พอแล้ว คงจะพอแล้ว สองเวลาก็พอแล้ว คงจะพอแล้ว สองเวลาก็พอแล้ว
เอาละค่ะเป็นยังไงบ้างคะเพลงสองเวลานะคะของสรัญญาส่งเสริมสวัสดิ์เพลงนี้ก็มีความหมายที่ดีนะคะเขาบอกว่าอืมว่าอยากให้คิดฮอลไลน์ดอกสองเวลาก็พอแล้วนะคะการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่างานจะหนักแค่ไหนนะคะหรือว่าจะลำบากเท่าใดนะคะถ้ามีกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะก็งานนั้นก็จะสำเร็จได้แน่นอนนะคะเพราะมีกำลังใจที่ดีแล้วก็เข้มแข็งอย่างที่บอกไปนะคะจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวถ้าเรารู้จักดูแลจิตใจซึ่งกันและกันนะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันจากนั้นงานสิ่งนั้นหรือว่าอะไรก็ตามนะคะอุปสรรคที่เข้ามาก็จะสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะอาจเป็นเพลงที่ดีที่นำมาฝากกันนะคะสองเวลาของสรัญญาส่งเสริมสวัสดิ์ค่ะ ก็เอามาฟังกันต่อละกันนะคะว่าการดูแลจิตใจของเราหรือว่าการส่งเสริมจิตใจของเราให้เข้มแข็งหรือว่าแข็งแรงในการที่จะ ต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคหรือว่าดำเนินชีวิตในแต่ละวันนั้นมีกลวิธีอะไรบ้างนะคะว่างานเขาบอกไปแล้วสามวิธีนะคะต่อมาเขาบอกว่าสิ่งที่ดีที่สุดนั่นก็คือให้มองเห็นค่าเจ้าของเนาะเพราะว่าการคิดเข้าข้างเจ้าของนี่นะคะนะเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีหรือว่าคิดในแง่บวกถ้าเรารู้จักเห็นคุณค่าของตนเองเลยนะคะแล้วก็เห็นคุณค่าของคนอื่นด้วยก็จะทำให้ โลกเรานั้นสวยงามแต่ว่าในการที่จะเห็นค่าของเจ้าของหรือว่าเห็นค่าคนอื่นเขาบอกว่าให้คิดในแง่สองทางด้วยมีทั้งแง่ดีและแง่ลบแต่ว่าให้คิดในแง่บวกเยอะๆไว้ดีที่สุดนะคะการทำงานก็จะประสบผลสำเร็จแล้วก็ในการที่จะมองคุณค่าของตนเองแล้วก็มองคุณค่าของคนอื่นนั้นให้เราเปรียบนะคะว่าเปรียบว่าคนอื่นหรือว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆให้เหมือนครูนะคะทุกอย่างนะคะเราทำไปนั้นมีปัญหาอุปสรรคแน่นอนแต่ว่าให้เราคิดว่าสิ่งที่ทำหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานั้นเป็นเหมือนครูเป็นเหมือนบุคคลที่สอนให้เรารู้จักเข้มแข็งรู้จักแก้ไขปัญหาถ้าเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาแล้วในอนาคตข้างหน้าหรือว่าวันต่อๆไปนะคะเราจะแก้ไขปัญหาสิ่งนี้ได้โดยจังใดนะคะฉะนั้นเราต้องรู้จักว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะเป็นเหมือนครูที่คอยสอนเราให้รู้จักแก้ไขปัญหาหรือแล้วแล้วก็ให้รู้จักเรามีภูมิคุ้มกันที่จะดำเนินในชีวิตต่อไป แล้วถามว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น ให้เฮาหูจักวิธีกลวิธีในการแก้ไขปัญหาค่ะ การแก้ไขปัญหานั้นมีหลายกลวิธีแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเราลองแก้ด้วยตนเองก่อนถ้าแก้ด้วยตนเองได้บ่ประสบผลสำเร็จแล้วอย่าปล่อยไว้คนเดียวนะคะให้ปรึกษากับคนอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็น สามีภรรยาหรือว่าคนในครอบครัวถ้าเรา แก้บ่ได้แล้วนะคะอย่าปล่อยไว้คนเดียวเพราะว่าปัญหานั้นมันมีหลายขนาดมีหลาย น้ำหนักหรือว่ามีหลายปัญหาฉะนั้นปัญหา หลายชนิดหลายอย่างไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้เพียงคนเดียวเราต้องปรึกษาคนอื่นนำโดยเฉพาะบุคคลที่เราไว้ใจให้เปิดเผยหรือว่าเว้าสิ่งที่เรารู้สึกอัดอั้นตันใจสิ่งที่เรารู้สึกไม่สบายใจแล้วจะทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นสามารถแก้ไขปัญหาได้เพราะว่า บุคคลนั้นหรือว่าบุคคลที่เราไปให้ขอคำปรึกษานั้นเขาจะเป็นเหมือน บุคคลที่รับฟังแล้วก็เขาจะมีแง่คิดอะไรๆให้เราสามารถเก็บฟังแล้วก็เก็บไปคิดคิดแล้วก็ปรึกษาเขาว่าทำสิ่งนี้ดีไหมทำสิ่งนั้นดีไหมหรือว่าอีกช่องทางนึงเราก็จะปรึกษาทางด้านเจ้าหน้าที่สาธารณสุขได้ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเราจะสามารถให้คำตอบกับท่านได้นะคะหรือเราจะมีข้อเสนอแนะดีๆให้กับท่านได้ซึ่งถามว่า เฮาสามารถที่จะปรึกษาได้หม่องใดแน่นะคะทุกโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือว่าอนามัยที่เฮาเปลี่ยนชื่อในปัจจุบันนี้เป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะเราสามารถไปขอรับคำปรึกษาได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแต่ถ้าเรื่องภายในครอบครัวก็คงจะต้องปรึกษาคนในครอบครัวหรือว่าบุคคลที่เราไว้ใจนะคะเอ่อบุคคลที่อยู่ในครอบครัวนะคะหรือว่าเป็นสามีภรรยาเขาเป็นบุคคลที่มีค่ามากนะคะหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ของเรานี่แหละค่ะท่านรักแล้วก็ห่วงใยเรามากฉะนั้นนะคะอืมดูแลท่านให้ดีแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาท่านนะคะอย่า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 เก็บไว้ผู้เดียวปัญหาเพราะว่าถ้าเก็บไว้คนเดียวแล้วจะทำให้เรารู้สึกความเครียดมากถ้าเราเครียดแล้วจิตใจเครียดนะคะการทำงานหรือว่าการปฏิบัติอะไรก็ช่างอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรฉะนั้นมีปัญหาอะไรอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะปรึกษาคนอื่นบุคคลที่เราไว้ใจอ่ะนะคะอันนี้เป็นวิธีที่เราที่จะสามารถพัฒนาจิตใจของเราได้นะคะขออนุญาตทวนอีกนิดนึงว่าเราจะสามารถดูแลหรือว่าพัฒนาจิตใจของเราให้เข้มแข็งและก็แข็งแกร่งได้อย่างไรสิ่งแรกนั่นก็คือให้เราทบทวนตนเองแล้วก็ทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราทั้งหมดนะคะว่าในวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างหลังจากที่เราทบทวนแล้วนะคะสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องมีนั่นก็คือการที่เป็นผู้รู้จักฟัง ฟังให้เยอะๆนะคะฟังแล้วลองคิดพิจารณาว่าเอ๊ะสิ่งที่เขาทำหรือว่าสิ่งที่เขาปฏิบัตินั้น สิ่งไหนเป็นสิ่งที่ดีบ้างสิ่งไหนเป็นสิ่งที่ไม่ดีสิ่งดีก็เก็บไปนะคะสิ่งไหนที่ไม่ดีก็พิจารณาแล้วอย่าเก็บมาใส่นะคะเนาะเก็บแต่เอาสิ่งที่ดีๆหลังจากนั้นให้คิดเชิงบวกด้วยนะคะบุคคลไหนที่คิดเชิงบวกเยอะๆว่าสามารถเฮ็ดได้ทำได้นะคะสามารถทำได้คิดได้เราทำได้การทำงานหรือว่าการดำเนินชีวิตจะประสบผลสำเร็จแล้วนะคะแล้วก็ให้เรารู้จักมองคุณค่าของตนเองแล้วก็มองว่าคนอื่นมีค่าคือกันอย่ามองว่าเอ๊ะไปเฮาเป็นคนบ่ดีเฮาเป็นคนบ่งามเฮาเป็นคนบ่สวยเฮาเป็นคนผู้น้อยนะคะหรือว่าเราเป็นคนสูงมากก็ผู้อื่นนั่นสินะคะอย่ามองว่าตนเองมีจุดด้อยให้เราว่าเราเป็นบุคคลหนึ่งที่มีจุดเด่นมีของดีอยู่ในร่างกายมีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับเราแล้วก็ให้มองคนอื่นด้วยหลังจากนั้นเมื่อเกิดปัญหาขึ้นแล้วให้เราคิดว่าปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นเป็นเหมือนครูที่คอยสอนเราให้มีภูมิคุ้มกันนะคะเหมือนเราให้มีภูมิคุ้มกันและก็รู้จักที่จะแก้ไขปัญหาถ้าสิ่งถ้าเกิดปัญหาเหมือนลักษณะนี้เกิดขึ้นแล้วในอนาคตข้างหน้าหรือวันต่อๆไปเราจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้โดยไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุดนะคะอันนี้เป็นกลวิธีในการพัฒนาจิตใจของเราให้เข้มแข็งนะคะและก็แข็งแรงสามารถที่จะดำเนินชีวิตไปได้อย่างมีความสุขนะคะเอาละค่ะเป็นสาระความรู้ที่นำมาฝากกันส่วนท่านผู้ฟังท่านไหนนะคะอยากฟังเรื่องอะไรโทรมาได้นะคะเดี๋ยวจะจัดให้ตามคำขอรวมทั้งเพลงที่ขอมาด้วยละกันเอาละค่ะดูเวลาของเราแล้ว สิบโมงละค่ะท่านผู้ฟังค่ะและอีกแปดนาทีอ่าก่อนจากกันไปเราก็มีเพลงเพราะๆนำมาฝากกันแล้วก็อยากฝากอ่าอยากฝากแฟนเพลงของเราว่าให้ดูแลรักษาสุขภาพทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยดูแลให้ตนเองเยอะๆรวมทั้งคนในครอบครัวคนในชุมชนด้วยนะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันแล้วการดำเนินชีวิตของเราก็จะประสบผลสำเร็จค่ะ
ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาววาวอยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส ได้เป็นเสมือนดวงตา คอยส่องมองเธอด้วยแววตา แห่งความภักดี